ครับก็ขอเรียนเชิญแขก วี ไอ พี ทุกท่านนะครับนำโดยคุณธงชัยสิริธรนะครับบนเวทีได้กลางสนามเลยนะครับ เรียนเชิญ ตรงกลางสนามเลยนะครับ
รักความดี รักโรงเรียน
ครับลำดับถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญ คุณธงชัยสิริธรนะครับผู้อำนวยการกิจกรรมสังคมและสื่อสารองค์กรบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดได้มอบโล่เพื่อขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับลำดับแรกสุดนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาและสิทธิประโยชน์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับคุณสกลวงศ์ครับ ขึ้นรับโล่นะครับจากคุณธงชัยสิริธรครับ เราจะ พิธีการทั้งหมดบนเวทีด้านกลางสนามเลยนะครับ
สุวิชา โนภวังโหติตรา เ
นี่เป็น โล่ขอบคุณนะครับ จากทางโค้ชนะครับ
ย่อมสามารถให้เจอ
ลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ สถาบันบุคลากร การพละศึกษาและกีฬาจากกรมพละศึกษานะครับคุณสุพิษ ธีรใจนะครับ
การกีฬา
รับโล่นะครับขอบคุณจากคุณธงชัยสิริธรครับ
ฉะนั้นเราทั่วหน้า เอ่ย ควรมาโมด เพื่อประโยชน์พินโย
ท่านที่สามนะครับท่านผู้เกียรติครับท่านเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเรียนเชิญคุณองค์อาจก่อสินค้าครับ
สวนกุหลาบสถาวร เอ่ย
ลำดับถัดไปนะครับท่านผู้จัดการกิจกรรมพิเศษ